โกฐสอ ราก รสสุขุมกลิ่นหอม สรรพคุณแก้ไข้ แก้หืด แก้ไอ บำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่น นิทานโกฐสอนะคะ ก็คือนายซอด้วงเนี่ยโกรธมากเลยนะคะ นายซอด้วงเนี่ยมีเรื่องให้โกรธมากเลย เพราะว่าตอนเล่นเกมที่นายซอด้วงเนี่ยเล่นเกมแร็กนาร็อกอยู่นะคะ ก็พยายามตั้งใจเล่นด้วยความสุขุมนิ่ง ตั้งใจเล่นมากเลย สุขุมมากเลยเพื่อระวังนะคะ แล้วทันใดนั้นก็มีแฟนเนี่ยเดินถืออาหารเข้ามา ปรากฏว่าอาหารเนี่ยมันส่งกลิ่นหอมยั่วยวนมากเลย จนทำให้เสียสมาธิไป และแถมนะ แฟนยังมาบอกอีกว่าเนี่ยเขาซื้อพิซซ่าฮัทมานะเนี่ย พิซซ่าฮัทหอมไหม และพิซซ่าฮัทเนี่ยเมื่อกี้เขาจ้างใครมาส่งเลยนะ ใครเนี่ยหล่อมากๆ หล่อสุดๆ หล่อเท่มากเลย อยากเป็นแฟนเขาเลย นายซอด้วงก็โมโห ก็โกรธ ก็แอมไอออกมาด้วยความโอด <laughs> แล้วก็บอกแฟนว่าเนี่ยจะมองใครอีกได้ไงเนี่ย อย่ามองใครเป็นแฟนเราแล้ว ห้ามมองใครต้องมองเราคนเดียว แฟนก็ดีใจที่เขาหึง ก็เลยรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจที่เขาหึงเนี่ย จนเต้นระบำออกมาเลยนะคะ อ่ะ อธิบายนิทานนะคะ ในซอด้วงเนี่ยโกรธมาก ก็คือซอกับโกรธก็คือโกรธสอนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนเล่นเกมแร็กนาร็อกอยู่ แร็กก็คือมาจากรากนะคะ ก็คือส่วนของราก ก็ตั้งใจเล่นด้วยความสุขุมนิ่ง ตั้งใจมากเลย ก็คือรสสุขุมนะคะ ทันใดนั้นแฟนก็เดินถืออาหารออกมาส่งกลิ่นหอมยั่วยวน ก็คือรสสุขุมกลิ่นหอม แล้วแฟนก็บอกว่า อ่า เนี่ยซื้อพิซซ่าฮัทมานะ ฮัทก็สลับเป็นหืดนะคะ ก็คือแก้หืด แล้วก็เมื่อกี้คนที่มาส่งของเนี่ยเขาถึงกับส่งใครมาให้มาส่งของเลยนะ ใครเนี่ยหล่อมากเลย ใครก็คือแก้ไข้นะคะ แล้วแฟนก็บอกเนี่ยหล่อมากเลยเนี่ยอยากเป็นแฟนเขาเลย นายซอด้วงก็เลยแกแอมไอด้วยความโอด <laughs> ก็คือพอแกแอมไอก็คือเท่ากับแก้ไอนะคะ แล้วก็บอกว่าเธอมีแฟนแล้วนะ ห้ามมองใครอีกเด็ดขาดเลย ให้มองเราแค่คนเดียวเท่านั้น ห้ามไปยุ่งกับใคร แฟนก็ดีใจที่เขาหึงนะคะ ก็เลยรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจนะคะ จนที่เขาหึงก็เลยจนเต้นระบำออกมาเลย ระบำก็คือบำก็คือบำรุงนะคะ แล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจก็คือบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่นค่ะ